สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เกษตรยุคใหม่ขวัญใจล้านนาจะพาท่านผู้ชม มาดูคลิป ในไร่ปัญญาดีวันนี้เป็นวันที่เราจะทำการ เปลี่ยนแกบสำหรับการรองพื้นในเล้าไก่ที่เราได้เลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดี นะครับนี่คือแกบที่เราได้เตรียมไว้เป็นแกบหยาบนะครับที่เราจะได้เตรียมไว้เพื่อที่จะทำการเปลี่ยนซึ่งเป็นการครบรอบนะครับ ประมาณ3 เดือนนะครับที่เราจะ เปลี่ยน แกบรองพื้นเพราะว่าการที่เราได้เลี้ยงไก่ ของเรานะครับตรงนี้เป็นลักษณะของการเลี้ยงไก่ปล่อย นะครับนี่คือสภาพโดยรวมของพื้น เราได้เกลี่ยนะครับแกบเดิมพร้อมกับมูลไก่ที่ได้ไข่ลงนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะตักนำออกไปข้างนอกเล้าไก่ แล้วจะนำเอาแกบ ใหม่นะครับมาใส่ลงไปเพื่อป้องกัน ไม่ให้ไก่ของเราได้ติดเชื้อหรือว่าป่วยง่ายนะครับเพราะว่าเป็นการเลี้ยงไก่ แบบเลี้ยงปล่อยนะครับจะทำให้สุขภาพไก่ของเราเนี่ยน่าดี ที่ท่านผู้ชมได้เห็นตรงนี้ก็จะเป็นมูลไก่พร้อมกับแกบเดิมนะครับที่เราจะต้องตักออกให้หมด นะครับตรงนี้ เป็นผลประโยชน์แล้วก็ผลพลอยได้ที่เราได้เลี้ยงไก่นะครับตรงนี้เราสามารถนำเอามูลไก่ตรงนี้ไปใส่ต้นไม้ใส่ไม้ผลอะไรต่างๆตลอดถึงนำเอาไป หมักเป็นปุ๋ยหมักได้นะครับตรงนี้ นะครับ ก็มีหลายท่านนะครับที่สนใจแล้วก็มาขอซื้อ นะเราก็จำหน่ายให้นะครับในราคาถุงละ40 บาทนะครับตรงนี้ ขนาดของความกว้างของเล้าไก่ที่เราได้ทำตรงนี้กว้าง6 เมตรยาว9 เมตรนะครับท่านผู้ชม สิ่งที่ ท่านผู้ชมได้เห็นตรงนี้ที่เป็นกรวยสีแดงนี่ก็คือระบบน้ำที่เราได้จัด ให้กับไก่ของเรานะครับเพื่อประหยัดเวลา นะครับเราไม่ต้อง ให้น้ำไก่ทุกวัน ตรงที่เราจะต้องล้างแบบระบบเดิมนะครับนี่คือเป็นระบบใหม่ เป็นระบบกึ่งอัตโนมัตินะครับ ก็จะง่ายและก็สะดวกประหยัดเวลาด้วยนะครับแล้วก็น้ำก็จะสะอาดตลอดนะครับ ด้านล่างเรานำสังกะสีให้ช่างมาดัดแปลงเป็นที่รองรับน้ำที่กระเด็นตกลงมานะครับ ก็ให้ไหลมี slope ลงแล้วก็ไหล อีกมุมนี้นะครับ เป็นมุมที่เราได้ต่อ นะระบบน้ำทิ้งออกไปด้านนอกเล้าไก่นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับ การเปลี่ยนแกบของเรา ก็คงจะยุติแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ครับในคลิปต่อไปสวัสดีครับ ก็คง